ให้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยนะครับมากับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้เป็นคิวของรถ Honda Monkey นะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่มาทำการเคลือบแก้ว Mega Ceramic Pro ที่ร้านนะครับสำหรับคันนี้มาพร้อมกับรถ2คันก่อนหน้านี้คือ Monkey Gundam กับ SR 50 ปี Limited นะครับสำหรับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างสวยงามมากๆนะในส่วนของตัวรถ Monkey นะฮะคันนี้นะครับเป็นตัวพิเศษยังไงพาไปดูกันรอบๆเลยดีกว่าคันนี้สำหรับตัวถังนะฮะสวยงามมากๆครับมีความเงามากๆเลยทีเดียวนะฮะพาไปดูของแต่งเริ่มเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับยังคงเป็นรถที่ค่อนข้างเดิมอยู่นะครับดูสิครับดอกยางยังไม่ได้ออกไปไหนยังไม่ได้วิ่งเลยคันนี้วิ่งมา5กิโลนั้นนะครับจะมีของแต่งบ้างแล้วนะเป็นตัวกันท่อคิตาโกะนี่ครับพักเท้าตัวตรงนี้เป็นตัวเบรกนะครับ เท้าเบรกของคิตาโกะเช่นกันตัวนี่พักเท้าหลังคันนี้มีพักเท้าหลังนะพักเท้าหลังนี่เขียนว่า Made in Thailand นะสวยงามมากๆแต่งานดีๆนะครับในส่วนของตัวท่อนะท่อ H2C นะเป็นของแต่งนะน่าจะเป็นแต่เฉพาะปลายนะครับแล้วก็ในส่วนของ โช้คหลังเป็นโช้คไนโตรนะครับของ OKD นะครับพาไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของคันนี้รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นของแต่งนะครับ ตะแกรงด้านหลังนี้นะฮะแล้วก็มีป้ายทะเบียนแต่ง กล่องป้ายทะเบียนคิตาโกะเช่นกันเห็นไหมเป็นคิตาโกะหมดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของข้างหลังนะครับ มาถึงสเตอร์ก็เป็นสเตอร์แต่งนะครับรู้สึกว่าจะมีความสวยงามมากขึ้นไม่แน่ใจว่าเล็กลงหรือเปล่าน่าจะเป็นสเปคเดิม ก็ส่วนของตัวนี่ครับ พามาดูตัวนี้ก็เป็นในส่วนของ ที่เก็บอุปกรณ์นะครับสำหรับมังกี้ตัวนี้นะฮะตัวอุดตรงนี้จะเป็นของเขามาด้วยเห็นไหมจะมีลายมังกี้เข้ามาด้วยนะนี่ตัวถังสวยงามมากครับเป็นสี limited สีเหลืองไข่นะฮะว่าในอนาคตต่อไปก็น่าจะมีราคานะครับตรงนี้ก็เป็นชุดเดียวกับตัวพักเท้าหลังนะฮะพักเท้าหลังอันนี้พักเท้าหน้านะครับมันอยู่ใกล้กันมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเขาเรียกว่าแฮนด์หรือกระปุกกระตุกกระตานะตัวนี้ก็เป็นของแต่งด้วยครับมังกี้125แต่125ครับตัวนี้รู้สึกว่าจะปรับได้แต่ผมไม่รู้ปรับยังไงนะครับคันนี้ยังเช่นเคยฮะวิ่งมาน้อยมากครับนี่หน้าปัดเวลาบิดเราก็จะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ 5 กิโลวิ่งมาน้อยมากๆครับผมตัวถังนี่ครับตัวถังน้ำมันเป็นของแต่งแล้วของไทก้าบิดเอาอันนี้นะครับ โดยรวมคันนี้เรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็หลังจากที่ทำการเคลือบแก้ว Mega Ceramic Pro แล้วนะครับก็ออกมาอย่างท่านเห็นนะตอนนี้นะครับตัวน้ำยานะครับจะซึมเข้าไปในตัวสีนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถังตัวพลาสติกตัวเฟรม ตัว ทุกๆอย่างที่เราสามารถเคลือบได้ตัวล้อแม็กทำได้หมดไฟหน้าไฟท้ายเคลือบได้หมดหน้าองค์หน้าปัดเคลือบหมดเลยครับคันนี้จะอยู่กับลูกค้าไปอีกนานเท่านานคันนี้สำหรับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยกับรถ Honda Monkey นะครับตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะฮะที่ได้รับทำการเคลือบแก้วนะครับในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะครับอยู่กับเจ้าของไปอีกนานเท่านานวันนี้มิกกี้เสกรถสวยลาไปก่อนสวัสดี